โอ้ ปลาค่อน้อยครับ <laughs> ใส่ป่น หารุ่นนี้นะครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆ นะครับ ขึ้นปาก โอ้ย หลุดอีกซะ แฮงหลุดดู <laughs> ปลานิลครับ เออ กลางตัว โอ้ย ก็ดีอยู่ครับ ใส่ไป ช่อน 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 โดนแล้วพี่น้อง กดบ่ทัน คือเก่า เอ้ย ขึ้นไว ใส่สวยอยู่นะครับ โอ้ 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 ยังหก หันหลังนะครับพี่น้อง น่าจะเข้ากระงุสันงอนนะครับ เอ้ย ใส่สวยอยู่ครับพี่น้อง ใช้ได้ โอ้ โอ้ ใส่สวยครับ
ว้าว
ช่อน เข้าหลังอีหลีพี่น้อง <laughs> ว่ามันถืกเล็ง เล็งเผื่อๆ นะครับ มาถืกข้างหลัง สุดยอดครับ เดินหาไปเรื่อยๆ พี่น้อง หม่องนี้น่าจะมีนะครับ เดี๋ยวสิยืนเบิ่งจักคราวหนึ่ง หน้าคอก คอกควายนะครับ โดน ใส่สวยครับ อู้ย อยู่ลึก ถืกแล้วบัดเนี่ย มาลึกๆ เนี่ย ฮึบ มินบ่ อู้ มินท้องด้วยวะ โอ้ย ลงไปเอาคนพี่เนาะ อย่า มินท้อง มินท้อง อย่า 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 เอา ใส่สวยพี่น้อง นี่ เฮ้ย ยิงหยังยิงจ้านะครับ น้ำใสๆ ฮึบ สุดยอดครับ ปลานิลแดงครับ บ่ขึ้นนะครับ ยังบ่ยอมขึ้นครับ ลอยวนไปวนมาอยู่นะครับ จะใส่บ่ใหญ่ครับผม ปลานิลแดง อันนั้นปลานิลแม่นะครับ ได้ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายนะครับ กล้องบ่ติด <laughs> ปลานิลแดงนะครับ ใส่งามๆ นะครับผม สุดยอดครับ พี่น้องนอนอยู่ฝั่งนะครับ ว่ามันสิถืกบ่หั่น ปลาค่อใหญ่นะครับ นอก นอก ขาว <laughs> ขาวเลย โอ้ย ถืกจังได๋วะ โอ้ย เข้าตาอยู่เนาะ เอ้ย กลางกระบาล เข้าตาเลยนะครับ หันหน้ามานะครับ นี่นะครับ
ว้าว
ปลาค่อห้วยนะครับผม ใส่สวยเลยนะครับ หันหน้ามาให้พ่อลูกสองนะครับ เข้าตาทะลุง่อนนะครับ นี่นะครับ แผล สุดยอดครับ เก็บปลากันนะครับผม เดี๋ยวลุ้นต่อไปนะครับพี่น้อง ทางยังอีกยาวไกล โอ้ ที่นี่เป็นปลาตะเพียนนะครับ พ่อลูกสองจอบยืนอยู่ทางนี้ ทางยิงปลาตะเพียนนะครับ เห็นปลาตัวนี้ขึ้นมาพอดีนะครับ ยอดครับ โดน แอคชั่น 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 ช่อนป่น นี่นะครับ ช่อน ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาสรุปแต้มกันเลยนะครับ นี่นะครับ แต้มมื้อนี้ครับ ถือว่าได้หลายอยู่นะครับ เป็นปลานิลนะครับ อันนี้ก็ปลาช่อนใหญ่สองตัวนะครับ ปลานิลไซส์สวยๆ อีกสองนะครับ หลายอยู่นะครับพี่น้องนะครับ พอได้กินนะครับผม พอได้เฮ็ดกับข้าวนะครับ นี่ก็ปลาช่อน ไซส์ก็ประมาณเกือบๆ โลนะครับ หรือจะโลก็บ่ฮู้นะครับผม นี่นะครับ ไซส์ก็เป็นปลารวมนะครับผม รวมเป็นปลาช่อนกับปลานิลนะครับผม ออกมาหาปลาช่อนกับปลานิลนะครับ เดี๋ยวกลับนี่ก็สิซื้อน้ำแข็งใส่นะครับ ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ